ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
มังกรจะเป็นลัคนาราศีอะไรเราจับฉลากกันต่อนะครับ ลัคนาราศีตุล <laughs> ลัคนาราศีตุลมาแล้วครับดวงนะในช่วงเดือนกรกฎาคม ลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไร นะ อ้าวมาแล้วคุณเอมชาโต้จิตตามอาจารย์มานานมากทั้งเฟซทั้ง YouTube เอ๊ จัดไปอย่างนั้นสงสัยวันไหนเราจะต้อง แม่สั่งสาหร่ายอร่อยๆของน้องเอมชาโต้มากินแล้วผมว่าผมจำน้องเอมได้นะเนี่ย <laughs> สวัสดีน้องเอมชาโต้นะครับโอ้ล่ะมาแล้วตุลพอดีเลยน้องเอมชาโต้ อ่านผิดหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคอ้าวลัคนาราศีตุลนะตุลใช่แล้วล่ะตุลไม่ผิดหรอกนะ อืมใครเนี่ยนุกนุกสิงนานจัง ก็เขาจับฉลากอยู่ไม่เห็นแล้วไงล่ะ เออขี้บ่นชิบหายไอ้ห่าคนพูดยังไม่บ่นเลยเนี่ย อืม นะ <laughs> เออ <laughs> เออ นะ ลัคนาราศีตุลนะคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนน้องเดซินอะไรมาแล้วช็อกโกแลตเรซินมาแล้วครับนะ ลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน แล้วก็ในเดือน เดือนอะไรของมั่งวะเดือนกรกฎาคม นะดาวศุกร์ ไปอยู่ในเรือนลาภะด้วย อืม นะ เออ อะไรเนี่ยสลายชาโต้แจกฟรีกี่ห่อใครก็จะไปแจกคุณล่ะเขาไม่ใช่ของแจกเว้ยเขาของซื้อของขายเออ แล้วคุณนะมีอะไรมาแจกเขาบ้างล่ะหืมจะเอาของเขาฟรีอ่ะ อ้าวถามจริงๆอ่ะเออนะอ้าวชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวศุกร์ไปอยู่ภพลาภะนะ ดาวศุกร์ไปอยู่ภพลาภะแล้วก็แล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคาร นะอยู่กับดาวเกต ศุกร์ไปอยู่ภพลาภะเนี่ยชาวตุลเนี่ยหลังจากที่แม่งเหี่ยวๆมา ดวงกระท่อนกระแท่นมาก็จะ happy ขึ้นนะอืมเพราะว่าดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็ไปเล็งกับดาวพฤหัสด้วย แสดงว่าอะไรที่เคยติดติดขัดขัดมาก่อนหน้านี้ น่าจะเริ่มขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นะขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ช่วงห้าวันแรกของเดือนกรกฎาคมยังอาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้าง นะยังอาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะครับนะนะฮะแล้วก็แล้วก็เออแล้วก็ชาวลัคนาราศี ลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวเจ้าเรือนนะครับของตัวคุณเองนั้นนะครับผมบอกไปแล้วว่าอยู่ในเรือนลาภะแสดงว่ามันเป็นช่วงแห่งการหาลาภผลการเงินที่ดี ใครที่เป็นลัคนาราศีตุลแล้วมีความรู้สึกว่า ตัวเองติดติดขัดขัดนะ ขอให้สบายใจได้เลยว่า เดือนกรกฎาคมการเงินการทองของคุณจะขยับดีขึ้นอย่างแน่นอน จะขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะดาวเจ้าตัวไปอยู่ในภพลาภะ นะครับส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะก็ไปลอยกลางฟ้าอยู่กับดาวพุธ ต้องบอกเลยว่าเจรจาอะไรเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น ติดต่ออะไรเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น นะชาวลัคนาราศีตุลไปดูเถอะ นะชะตาชีวิตจะแฮปปี้ขึ้น เปลี่ยนแปลงดีขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้อารมณ์ไม่ดีบางทีก็นั่งหน้าเป็นส้นตีนเลยก็ได้เหมือนกันนะคือคนอารมณ์ไม่ดีอ่ะเออ ใช่ไหมล่ะ <laughs> เออ นะแล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลกรกฎาคมเป็นเดือนที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตของตัวเองนะ ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะไปลอยกลางฟ้าอยู่กับดาวพุธ แน่นอนที่สุดนะครับคุณอาจจะพบช่องทางต่างๆ ในเรื่องของการทำมาหากินที่ดีหรืออาจจะมีลู่ทางอะไรต่างๆที่ทำให้ตัวของคุณเองนั้น นะครับแฮปปี้ขึ้นต้องบอกว่าที่ผ่านมาดาวเจ้าตัวของชาวตุลเนี่ยเดินไม่ค่อยโอเคนักแต่ตรงเนี้ยจะแฮปปี้ขึ้นขอให้สบายใจได้นะครับ แต่ผมมีอยู่อย่างหนึ่ง นะที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลเอาไว้เลยนะครับ ดาวเจ้าตัวไปอยู่กับดาวอังคารนะดาวเจ้าตัวไปอยู่กับดาวอังคารไปอยู่กับดาวเกต เป็นช่วงจังหวะที่ชาวตุลนั้น นะครับมันแปลกที่สุดคือมันชาวมันรักคนที่มีคู่ก็รักรักคู่ครองดีอยู่นะ แต่บางครั้งมันก็มีแวบๆบ้างมาแม่งเหมือนกับมันอยากนอกใจเหมือนกันหรือมันแบบเหมือนกับมันมีอารมณ์ทางเพศอยากจะเปลี่ยนกลิ่นอยากจะ อยากจะไป แอลคนนู้นคนนี้หรืออยากจะบริหารเสน่ห์บ้างแต่ก็อยู่ในพื้นฐานที่คุณรักคู่ครองนะไอคนที่มีคู่แล้วเนี่ยแต่มันรักภาษาหาอะไรไม่รู้บางทีมัน <laughs> มันก็เหมือนกับว่ามันอยากจะบริหารเสน่ห์ตัวเองเหมือนกันเพราะว่าดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนลาภะอยู่กับดาวเกตและก็อยู่กับดาวอังคาร นะครับนะครับ ส่วนนะครับครึ่งครึ่งเดือนหลังให้ระวังสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วย นะครับระมัดระวังสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยแต่อย่างไรก็ดีนะตุลผมย้ำอีกครั้งว่าชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นะส่วนในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนความรักโคจรมาสัมพันธ์อยู่กับดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุลอยู่กับดาวเกต นี่ไงครับถึงบอกว่ากรกฎาคมโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันอาจจะมีอะไรเข้ามาให้หนุบหนับหนุบหนับก็ได้นะดูให้ดีเถอะผมดูแล้วดาวเจ้าตัวไปสัมพันธ์อยู่กับดาวคู่มิตรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในเรือนลาภะดาวความรักเป็นลาภะ อ่าเนี่ยต้องระวังเนี่ยชาวตุลแม่มจะนอกใจแฟนเราเนี่ยระวังให้ดีเดี๋ยวมันมีอะไรมาเย้ายวนให้คุณแบบอดรนทนไม่ไหวนะดูให้ดีนะนี่ผมว่าไปตามดาวนะรอบวงโคจรของดาวนะไม่ได้ให้ไปทำอะไรนะ เออ ฟังต้องเข้าใจนะเว้ย <laughs> ใครวะเนี่ย คุณตาต้าบอกว่าค่ะนอกใจแฟนไปแล้วนิดหน่อยเอ้าไอ้นี่ใครวะเนี่ยอยู่ดีบอกนอกใจแฟนไปแล้วนิดหน่อยเออ อืมตอนพิมพ์เนี่ยแฟนยืนอยู่ข้างหลังหรือเปล่าดูให้ดีด้วยนะเออนะ เออนะฮะเออ คุณเอ่อศิราบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากที่สละเวลามาทำนายให้ทุกๆลัคนาครับอ๋อเช่นกันนะอ่านี่คุณน้องเอมชาโต้บอกว่า แม่นสุดค่ะอาจารย์ซินแสหมิงลัคนาราศีตุลนะน้องเอมพระลัคนาราศีตุลนะครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล